ไปอิสราเอลปีแรก เงิน 200,000 กว่าบาท เงินค่าคอม ผมใช้หมดภายใน 6 เดือน ผมทำอะไรบ้าง ผมถึงใช้หนี้หมดภายในครึ่งปีนะครับผมเงินตั้ง 200,000 บาทนะครับ ประสบการณ์ในต่างแดน EP 2 ที่ประเทศอิสราเอล เดี๋ยววันนี้มาฟังกันนะครับว่า ผมทำงานอะไร อยู่โมชาบอะไร ผมถึงใช้หนี้หมดภายใน 6 เดือนนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ มื้อนี้สนองวรรณษามาพ้อพี่น้องวันที่ 25 พฤษภาคม 2563 นะครับ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องประสบการณ์ในต่างแดน EP 2 นะครับ เว้าตอนไปประเทศอิสราเอลนะครับผมไปประเทศอิสราเอลปี 2549 ปลายปีนะครับ ปลายปี 49 ปี 50 ก็ พอผมก็เสียประมาณปี 50 นะครับ ผมไปอยู่โมชาฟาลานนะครับผมไปอยู่โมชาฟาลานไปอยู่กับบาลาไบ เอวิปสปิรานะครับผมไปอยู่กับบาลาไบเอวิปสปิรา เขาเอิ่นว่าดากต้นนะครับ ใจดีนะดากต้นนี่ใจดีนะเอวิปใจเป็นคนที่ใจดีมากเลย ผมไปช่วงนั้นผมไปช่วงปลายปีประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับพี่น้อง ไปกับไป ช่วงนั้นคือของเอวิปนี่ปลูกพริกครับผมเอวิปนี่ปลูกพริกอย่างเดียว ปลูกพริกแอปเปิลเนาะ ผมเขาเรียกกันว่าพริกแอปเปิลเขาเรียกอย่างพริกหวานอย่างประมาณนี้นะ เกาหลีเขาเรียกพริกอย่างกันเลย <laughs> ตุ้มบักหน่วยไงนะเขาเอิ้นพริกหวานพริกหวาน แต่ว่าช่วงประมาณเดือนมีนาบอกแกก็จะปลูกแตงโมแซมมานิดหน่อยนะครับผม เอวิปนี่ก็คือว่า ปลูกบักพริกผมไปแรกๆ เขาก็ยังบ่ทันได้ ไปแรกๆนี่ พริกยังบ่ทันพอเก็บนะครับผมพริกยังบ่พอเก็บ ก็ไปลิแหนงลิหยังล่ะลิแหนงลิใบเด็ดหยังออกคือจัง ของคนเกาหลีเขาเนี่ยนะครับผมแต่มันเป็นพริกหวานต้นใหญ่นะครับ ไปลิแหนงลิหยังก็ยังบ่ทันมีโอ บัดที่นี่ประมาณช่วงเดือนธันวานี่ล่ะประมาณเดือนธันวาจะเข้ามกรานี่โอก็เริ่มเยอะนะครับผมโอเริ่มเยอะ เริ่มได้ตัดหมากตัดหยังตัดพริกเข้าโรงแพ็คตัดพริกเข้าโรงแพ็คนะครับผม ก็มีโอ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งอย่างประมาณนี้ ก็โอเคเงินเดือนก็ได้มาโอเคนะครับพี่น้องแต่ว่าในขณะนั้นก็คือว่า อ้ายผมน่ะผมไปอยู่กับพี่ชายผมแท้ๆเลยนะครับผมปั๊บไปกับพี่ชายผมแท้ๆเลยนะ พี่ชายผมก็เป็นคนหูจักคนหลายเพิ่นก็เลยไปหูจักกับกำนันแดง กำนันแดงก็เป็นรุ่นราวคราวเดียวกันกับพี่ชายผมนี่ล่ะ ก็เพิ่นก็ให้เกียรติเพิ่นเป็นกำนันนะครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็จะรู้จักนู่นรู้จักนี่พอดีเพิ่นก็ ทำงานโรงแพ็คใหญ่นะครับพี่น้องเพิ่นทำงานโรงแพ็คใหญ่เพิ่นก็เลย ชักชวนพี่ชายผมนี่ล่ะ ไปเฮ็ดงานโรงแพ็คใหญ่หลังจากที่ ทำโอของตัวเองนะครับผม ทำโอของ ฟาร์มตัวเองเสร็จปุ๊บกะ เลิก3 ทุ่มหรือ3 ทุ่มครึ่งก็ไปต่อที่โรงแพ็คใหญ่นะครับพี่น้องไปต่อที่โรงแพ็คใหญ่ ไปต่อที่โรงแพ็คใหญ่กับไปยกกล้องอย่างเดียวเลยไปยกกล้องยกหยังไปยกกล้องพลิกกล้องหยังอยู่ในโรงแพ็คใหญ่5 ทุ่ม6 ทุ่ม5 ทุ่ม6 ทุ่ม เกือบทุกวันนะครับพี่น้องยกเว้นมันมีวันอหย่างล่ะที่เขาบ่ส่งพริกส่งหยังนี่ล่ะ ยกเว้นวันหยุดวันหยังนี่ก็บ่ได้ไปแต่ว่าวันธรรมดาที่เขาทำงานกันผมกับพี่ชายผมนี่จะไปรับจ็อบเรียกว่ารับจ็อบตอนกลางคืนหลังเลิกงานนะครับผม เลิกดึกก็ไปดึกนะไปคือเก่าไปเวลาไหนก็ เขาทำงานกี่ชั่วโมงก็จดเวลาไว้นะครับจดเวลาไว้ พอสิ้นเดือนปุ๊บ พอสิ้นเดือน กำนันแดงเพิ่นก็จะ เอาใบเวลาไปส่งปุ๊บเพิ่นก็จะเคลียร์เงินมาให้เป็นเงินสดมาให้นะครับพี่น้อง นะก็คิดว่าเพิ่นอยู่กำนันแดงกับเพิ่นก็มีพระคุณกันนะครับพี่น้อง นะแล้วบัดที่นี่ ผมทำแค่นี้เหลือ บ่แม่นนะครับพี่น้อง วันเสาร์นี่จะเป็นวันหยุดของประเทศอิสราเอลเป็นวันซาบัตเขานะครับผม ซาบัตเป็นวันซาบัตเขาจะอยู่บ้านอยู่หยังกันนะครับเป็น ทางพิธีของบ้านเพิ่นนะครับพี่น้อง จะบ่ทำงาน <coughs> วันเสาร์นี่จะบ่ทำงาน บัดที่นี่ อ้ายผมกะเลยฮู้จักกับคนจีนคู่ผัวเมีย คนจีนคู่ผัวเมียนี่เป็นถ้าภาษาของเกาหลีเขาเรียกว่าเป็นคนผีนี่แหละ <laughs> เป็นคนอยู่แบบนอกวีซ่าอย่างประมาณนี้นะครับพี่น้องอยู่นอกวีซ่า คนจีนผัวกับเมียคู่นั้นนะเขาจะมารับจ็อบนะครับผมมารับจ็อบทำบ้านทำนู่นทำนี่มา คือเฮ็ด ซ่อมแซมหรือว่าสร้างบ้านสร้างหยังให้กับคนในหมู่บ้านนั่น นะครับ ก็พอดีก็ไปรู้จักเขา เขาก็เลยว่าถ้าวันเสาร์บ่ได้ทำงานก็ให้มาทำงานกับเขามาทำงานกับคนจีนคู่ผัวเมียคู่นี้ล่ะ นะผมก็ได้แน่บอกภาษาจีนได้แน่เล็กน้อยครับอีเออซานซื่ออูลิ่วชีปา <laughs> ก็บอกไปนำเขาได้เล็กน้อยล่ะแต่ว่าก็เฮ็ดงานนำกันได้นะครับพี่น้อง ก็ไปรับจ็อบนำเขานะนี่รับจ็อบอีกแล้ววันเสาร์ผมนี่เป็นเซียนจ็อบไปไสก็เป็นเซียนจ็อบไปสิงคโปร์ก็จ็อบมาประเทศเกาหลีก็จ็อบ เฮา คืออิหยังก็แล้วแต่ที่มันเป็นเงินกะทำนะครับพี่น้องแต่ว่าสิ่งที่ผิดกฎหมาย ก็เคยทำคือกัน <coughs> ประทานโทษครับผม สิ่งที่ผิดกฎหมายก็เคยทำคือกัน เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังนะครับผมเรื่องชั่วๆของเจ้าของเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง <laughs> อันวันนี้เว้าเรื่องมันดูมันๆซะก่อนจักหน่อยซะก่อนนะครับพี่น้อง ก็ไปรับจ็อบวันเสาร์นำเพิ่น นะไปเฮ็ดบ้านไปฉาบบ้านไปผสมปูนไปเฮ็ดก่ออิฐก่ออีหยังให้บ้านไปต่อเติมบ้านให้เพิ่นก็ไปนะครับพี่น้องในหมู่ชาวฟาลานนั่นล่ะ บัดที่นี่บางมื้อไป แกก็พาเพิ่นออกไปทางสิไปทางอิรักนะครับออกจากฟาลานจะไปอิรักเนาะ มันจะมีสวนสัตว์ออกจากหันมาบ่น่าจะถึง10กิโลมันมีสวนสัตว์อยู่ฝั่งขวามือทางจะไปอิรักนะ บ่แม่นสวนนกกระจอกเทศเด้สวนนกกระจอกเทศมันไกลไปพุ่นแล้ว อันนี้มันเป็นสวนสัตว์เลยนะครับผมไฟไหม้สวนสัตว์ ไฟไหม้สวนสัตว์เพิ่นว่าก็เลยไป เก็บไปกวาดซากงูซากอิหยังต่างๆพวกที่มันไฟไหม้แล้วมันเหลือซากเหลือหยังอะนะ ผมกับอ้ายผมนี่ก็ไป ขี่รถเก๋งไปกับคนจีนคู่ผัวเมียเพิ่นนั่นล่ะ เมียเพิ่นไปหรือบ่ก็บ่แน่ใจมื้อแต่ว่ากับผมกับอ้ายผมก็ไป เก็บไปกวาดไปปัดไปใส่รถเข็นเอาไปเทเอาซากพวกสัตว์ที่มันตายมันถูกไฟไหม้จังซี่นะครับ ก็ไปนะครับผม ไปพาไปเฮ็ดหยังก็ไปพาไปหยังก็ไป นี่ วันเสาร์ เกือบทุกเสาร์นะพวกผมก็รับจ็อบว่าแต่มีงานมาผู้เพิ่นก็จะโทรมาบอก นะคนจีนเพิ่นจะโทรมาบอกผมกับอ้ายผมก็ไปเฮ็ดงานนำเพิ่น ได้มื้อละ200เชคเกิลสมัยนั้นนะครับ สมัยนั้นผมจำบ่ได้ว่าเรทเงินมัน1เชคเกิลมันจักบาท8บาทบ่8บาทหรือ9บาทประมาณนี้นะครับพี่น้อง สมัยนั้นนะสมัยปี2550นะ ไปรับจ็อบ ไปตลอดทุกเสาร์ล่ะเกือบทุกเสาร์เลยมันแต่มีงานมาเพิ่นก็พาไปเฮ็ดหม่องละเล็กละน้อยบ้านหลังละเล็กละน้อย อยู่ไปอยู่มาเพิ่นก็เลยถูกจับได้ยินข่าวว่าถูกจับว่าซั่น <laughs> เพิ่นก็เป็นผีกันเป็นคนผีนะครับผมเป็นคนผีนี่ก็เป็นเคยเป็นผีน้อยคือกันอยู่อิสราเอลนะครับผมเป็นผีน้อยอยู่อิสราเอล6เดือนนอนกลางดินกินกลางทราย มาแล้วนะครับนี่นะนี่เคยเป็นผีน้อยคือกันอยู่อิสราเอลเดี๋ยวมีเวลาสิเว้าสู่ฟัง พอดีคู่ผัวเมียคู่นั้นเพิ่นก็ถูกจับก็พวกผมก็เลยบ่ได้เฮ็ดงานในจุดนั้น แต่ว่าช่วงที่มันงานหลายๆ ก็ได้ไปลงแพ็กไงคือเก่านะครับผมไปลงแพ็กไงคือเก่า แล้วบัดที่นี่ วันธรรมดาที่เป็นวันที่ทำงานปกตินี่ คือช่วงที่มันร้อนๆนี่ร้อนๆนี่เขาจะเบรกประมาณชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงนะภาคใต้นะครับมันร้อนแฮงอีหลีครับพี่น้อง ช่วงที่เบรก ตอนพักเที่ยงนี่แหละกินข้าวนี่ ผมเฮ็ดหยังวะซั่น เฒ่าแก่บอกว่า คุณไปเก็บกระป๋องเบียร์ได้ถ้าคุณเห็นกระป๋องเบียร์คุณเก็บมาคุณเห็นกระป๋องเบียร์คุณเก็บมาเลยเก็บกระป๋องเบียร์มา อีเกิลนะอีเกิลเบียร่า <laughs> อีเกิลเบียร่านะผมก็เป็นพ่อค้าเก่าในอิสราเอลนะครับ บอกว่า4กระป๋องบาท4กระป๋องต่อ1เชคเกิลว่าซั่นโอ้หลายตัวว่า ถือป๋องละ2บาทคิดเป็นเงินบ้านเฮาถือป๋องละ2บาทเนาะโอ้ผมโอเคโอเคผมก็ไปเก็บ คือตอนเที่ยงนี่กินข้าวแล้วนี่ผมสิฟ้าวไปเลย แดดบักแดดแดดพี่น้องใส่แว่นตาดำใส่แว่นตาดำออกไป ไปแคมป์นั่นไปแคมป์นี่ไป หาเบิ่งกระป๋องเบียร์เขาเจ้า บางที่โต๊ะสนุกเพิ่นก็โทรมาบอกมาเอากระป๋องเบียร์เด้อสิมันมีโต๊ะสนุกอยู่บ่ไกลจากบ้านของอียิปต์นะบ่ไกลจากแคมป์ของผม มาเอากระป๋องเบียร์เด้อว่าซั่นผมก็ไปเอากระป๋องเบียร์มาเก็บมาไว้เก็บมาไว้สะสมมาไว้สะสมมาไว้ เอาถุงดำไป2ถุงใส่ท้ายจักรยานไปมัดใส่ทั้งสองข้างจักรยานจังซี่นะ แล้วก็ไปช็อปบางทีก็ไปหาเบิ่งนำช็อป ไปหากระป๋องเบียร์นะครับพี่น้องเอามาไว้เพราะว่านายจ้างบอกว่าเดี๋ยวฉันจะเอาไปขายอยู่อิรักฉันจะเอาไปขายให้ว่าซั่นว่า ผมก็ไปแล้วหมู่เขาพากันพักผ่อนหมู่เขาพากันนอนผมก็บ่นอนแล้วผมก็ไปแล้วมันพักเที่ยงบ่ล่ะ กินข้าวแล้วก็ฟ้าวออกไปบางมื้อออกไปพุ่นอยู่ลงไอ้ กองขยะ ผู้ใดอยู่ฟ้าล้านจะรู้ว่ากองขยะกับโมชาบนี่มันไกลกันขนาดไหนนะครับ แดดๆนี่ผมปั่นจักรยานไปเลย ปั่นจักรยานตากแดดออกไปเลยแม่ตากแดดออกไปไปหาเบิ่งกองขยะมันจักขยะหยังต่อขยะหยังจัก เศษไม้เศษพวกบักพริกบักแตงหยังที่เขาไปทิ้งกัน แล้วก็ทั้งเป็นขยะที่ของครัวเรือนของคนไทยที่เขาพากันกินกันหยังแล้วเขาก็เอาไปทิ้งกันที่นั่น ผมก็ไปควักไปคุยไปหยังก็คือจังคนไปหาขยะนำบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง ผมไปหากระป๋องเบียร์ บางมื้อก็ได้บางมื้อก็บ่ได้ ผมก็ไป ว่ามันทุกมื้อเลยครับพี่น้องบ่มีพักบ่มีเบรกอิหยังจักอย่างเขาไปจนว่าจะฮอดเวลาเฮ็ดงาน ไปเก็บกระป๋องเบียร์มาไว้ คิดว่าเฒ่าแก่จะขายให้นะครับ ผมก็เลยอยู่หั่นจนตั้งแต่เดือนพฤศจิกาจนฮอดเมษา เมษาว่าจะได้ย้ายขึ้นไปภาคเหนือขึ้นไปหาพี่เขยกับน้องชายก็บ่ได้ไปครับว่ามันหิมะลง หมากไม้มันเสียหายก็เลยบ่ได้ไป เฒ่าแก่ก็บ่เอากระป๋องเบียร์ไปขายให้ผมจักเที่ยผมก็ เอาไปมา ผมก็เลยจะย้ายขึ้นไปภาคเหนือ ผมก็เลยถามเฒ่าแก่ว่าแล้วกระป๋องเบียร์นี่เฮ็ดจังได๋ 2,000 กระป๋องเนาะตั้งว่า 2,000 กว่ากระป๋องเนาะผมนับเบิ่งน่ะ 2,000 กระป๋องเนาะ เฮ็ดจังได๋กระป๋องเบียร์นี่ เฒ่าแก่คือว่าจะขายคือบ่เอาไปขายให้ฉันผมว่าจังซี่นะ เดี๋ยวฉันจะเอาเงินให้แกก็เอาเงินให้ผมเลยเอาเงินให้ผมเลย500เชคเกิลนะ เอาเงินให้ผม500เชคเกิลผมก็บ่รู้ว่าแกเอาไปขายหรือบ่เอาไปขายก็บ่รู้นะแต่ว่าแกก็ให้ผม500เชคเกิล ก็ถือว่าโอเคนะครับอียิปต์สปิล่า นะแกจะเอาผมขอวีซ่าแกจะเอาผมกับพี่ชายผมขอวีซ่า แต่ว่าพี่ชายผมได้ไปก่อนแกขอร้องว่าให้พี่ชายผมอยู่แต่พี่ชายผมบ่อยู่ไอ้หลองเราบ่อยู่ <laughs> เราก็จะไปเจอสิ่งใหม่ๆสินะเราก็เลยย้ายไปอ้ายผมย้ายไปก่อนไปอยู่คีบุตร ออกจากฟาลานจะไป จะไปอิรักล่ะก่อนจะไปทางอิรักน่ะอ้ายผมไปอยู่คีบุตรนั่น อ้ายผมไปก่อนประมาณเดือนหรือบ่ถึงเดือนน่ะ ผมก็ได้ย้ายออกจากกันเฒ่าแก่กับอยากให้ผมอยู่นำแต่ว่าผมบ่อยู่ผมมีแต่ว่าผมจะไปหาน้องชายอยู่ภาคเหนือ นะ บัดที่นี่ ผมก็เลยตัดสินใจไปนะครับตัดสินใจไป ได้บ่กี่เดือนเฒ่าแก่ นำไปเอาพี่ชายผมกลับขึ้นมาโมชาบเก่า <laughs> เฒ่าแก่กลับไปเอาไอ้ร้องเลยกลับขึ้นมาโมชาบเก่า แต่ว่าถ้าจะกลับมาคือว่าต้องให้เราขายของเพราะเราเป็นพ่อค้าเราไปอยู่หันเราขายของเด้เราขายของขายอย่างเรารับของมาอย่างมาขายเฒ่าแก่ก็เลยรับปากว่าจะให้ขายของไอ้ผมก็เลยกลับขึ้นมานะครับก็เลยได้กลับขึ้นมาแต่ไอ้ผมก็เลยเดินสายเลยอย่างเดียวมาที่นี่อ้อมประเทศเขา อ้อมประเทศอิสราเอลจากเหนือจดใต้กักเลยนะครับพี่น้อง นี่แหละ ผมไปอยู่หัน6 เดือน ผมไปอยู่หัน6 เดือนกับพี่ชายผม ก็พากันไปหารับจ็อบ หารับจ็อบ บ้าง รับจ็อบหลังเลิกงานบ้าง นะรับจ็อบวันเสาร์วันซาบัดบ้าง ไปหาเก็บกระป๋องมาไว้แต่ขายบ้าง เอาคู่อย่างอีหลัง อีหลีดีครับพี่น้องผมนะ ปันนั้นนี่หนีค่อยเหมือนหนี200,000 กว่านะครับผมหนี200,000 กว่าบาท <laughs> เงิน6 เดือนนี่เสียตับเลยผม ผมก็ภูมิใจเจ้าของว่าเฮาความเพียรพยายามของเฮานี่ มันก็เฮ็ดให้เฮา หนี้สินเฮาก็หมดไว ผมคิดเสมอผมเป็นหนี้คนนี่ เฮ็ดจังได๋ก็ได้ให้ผมใช้หนี้เพิ่นหมด ภายในเวลาอันใกล้ นะครับผมคิดนำหนี้นำสินที่กินหยังก็คิดนำหนี้นำสิน เฮายังเป็นหนี้เพิ่นอยู่ เฮายังเป็นหนี้เพิ่นอยู่เฮาต้องฟ้าวอัดเข้าไปอัดเข้าไปเฮ็ดงานเสริมมาอัดเข้าไปอัดเข้าไป ภายใน6 เดือนหนี้ผมหมดหลังจากนั้น ก็เป็นของเจ้าของ นะครับพี่น้อง นี่แหละมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่า ประสบการณ์ในต่างแดน EP2 มาบอกว่า ผมไปอิสราเอลปีแรก ผมใช้หนี้เบิดภายใน6 เดือนเงิน 200,000 กว่าบาทนะครับพี่น้อง ซึ่ง หลายคนก็ใช้เวลามากกว่านี้ ถึงจะหมดนะครับ ลำพังเงินเดือน ผมได้ช่วงนั้นมัน105เชคเกิลต่อวันมั้ง105เชคเกิลต่อวันประมาณนี้นะครับ นะมื้อนึงก็105เชคเกิลเดือนนึงก็สิได้เงินอยู่ประมาณ 3,000 กว่าเชคแต่ว่าผมรับ ไล่ข้างนอกเข้ามารับเงินจากไปรับจ็อบอยู่เรื่องแพ็คเข้ามาแล้วก็ไปรับจ็อบอยู่วันเสาร์กับคนจีนเข้ามาอีก มันก็เลยเข้ามาหลายทาง มันเข้ามาหลายทาง ก็เลยให้ผมมีเงินที่จะส่งเข้ามาใช้หนี้เพิ่นเบิด ในเวลาที่อันใกล้อันสั้นนะครับพี่น้อง ก็ฝากถึงพี่ถึงน้องนะครับ พี่น้องผู้ใดกำลังมาใหม่นี่ก็ถ้าเป็นหนี้เป็นสินเพิ่นอยู่ก็ให้คิดนำหนี้นำสิน ให้คิดนำหนี้ปุ๊บให้คิดนำคนทางบ้านให้คิดนำลูกนำเมียเจ้าของ คิดนำว่าอันเงินตัวนี้ก็เป็นเงินค่ากับข้าวลูกเฮาเงินอันนี้เป็นค่าขนมลูกเฮาเงินอันนี้เป็นค่าลูกเฮาไปโรงเรียน ผมคิดอยู่เสมอนะครับ ผมไปประเทศสิงคโปร์ก็คือกัน ผมไปประเทศสิงคโปร์ผมกินสิ่งที่เขาทิ้งก็กินมาแล้วนะ อันนี้บ่แม่นเว้าเล่นนะ กินสิ่งที่ของคนประเทศอินเดียเขาทิ้งจนถือคนไทยนำกันดูถูก ผมก็เคยมาแล้ว เพราะว่าผมคิดนำหนี้นำสินของผม ผมไปสิงคโปร์ใช้หนี้ปีนึงเต็มๆเลยเงินถึงหมดแล้วกลับบ้านแบบบ่มีหยังเลยเขามาเริ่มต้นใหม่ อันนั้นคือสิงคโปร์เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังในคลิปหน้านะครับพี่น้องมื้อนี้มาเว้าเรื่องของประเทศอิสราเอลจักหน่อยนะแล้วมื้อนี้ก็ดีใจที่มีน้องชายคนหนึ่งที่เคยทำงานนำกันอยู่ประเทศอิสราเอลเคยทำงานนำกันอยู่บ้าน88เอ็นยะฮับนะครับผม <laughs> เสียนจอยทหารจอยเขามาทักทายกันคนที่เคยเฮ็ดงานนำกันก็ดีใจนะครับพี่น้องตอนนี้ทหารจอยก็อยู่ประเทศไต้หวันนะครับหลายคนแล้วคนที่เคยอยู่ในบ้าน88นำกันตอนนี้ก็อยู่ในเกาหลีใต้ก็หลายคนคือกันนะครับพี่น้องผู้ใดเห็นผมก็ทักทายกันได้เด้อพี่น้องเด้อสนองวรรณษาก็ยังคือเก่าก็เป็นคนเฮฮาปาร์ตี้บางที่ก็อาจจะมีเรื่องที่ซีเรียสดราม่าแน่เล็กๆน้อยๆก็ถ้าอันใดบ่ถูกตาพี่น้องก็ต้องกราบประทานอภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อคนเฮาก็ผมก็คนปุถุชนธรรมดานะครับพี่น้องสิเฮ็ดให้ถูกใจทุกคนเว้าให้ถูกใจทุกคน มันก็เป็นไปบ่ได้ล่ะแต่ผู้แต่เจ้าก็บ่มีผู้ใดมักเราทุกคนนะอันนี้เว้าไปนะครับพี่น้องนะมื้อนี้สนองวรรณษาก็คงฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้นะครับเด้อฝากประสบการณ์ที่ผมเคยผ่านมาผมก็เว้าไว้เพื่อว่าบัดเฒ่ามาพอได้เบิ่งเจ้าของพอได้นอนเบิ่งตาลับตาปิบๆเบิ่งเจ้าของพอจำความเก่าความหลังเจ้าของได้ว่าเฮาเคยไปอยู่ไสมาแหน่เฮาเคยไปเฮ็ดอีหยังมาแหน่ในชีวิตของเฮาในครั้งหนึ่งไปแต่ให้ลูกเขาเบิ่งว่าพ่อกับแม่นี่เป็นจั่งใดลำบากขนาดใดซั่วสิได้เงินได้ทองมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าผมก็เลยอยากเก็บประสบการณ์นี้ไว้แต่เบิ่งเจ้าของบัดเฒ่าบัดแก่นะครับพี่น้องมื้อนี้ผมฝากไว้แค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจสนองตลอดมาขอบคุณ FC ทุกคนทุกคนที่เขามาเบิ่งสนองวรรณษาทั้งตั้งใจทั้งบ่ตั้งใจกะขอบคุณหลายๆทุกคนคือคนที่มีพระคุณต่อสนองวรรณษานะครับเด้ออยู่ดีมีแฮงกันทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิดกันทุกคน สุขภาพแข็งแรงทุกคนร่ำรวยกันทุกคนครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวติดตาม EP 3นะพี่น้องเด้อ